เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สล็อตซอย 9คุณผู้ชมวันนี้เอามา800 บาทนะแล้วก็ไปกันแบบเทอร์โบนะคุณผู้ชมมาเร็วแทงเร็วแซงนรกอะไรบ้าง <laughs> แซงนรกมาเป้าหมายของเราวันนี้นะอยู่ที่ 1,200 บาทนะ จะไปถึงไหมคุณผู้ชม มาลุ้นกันนะคุณผู้ชม ไปเอ้ยอย่าบอกนะว่าถึงเลยอ่ะโอ้ my god เท่าไหร่เอ่ยถึงเลยปะล่ะ 1,200 อ่ะคุณผู้ชม เอาว่า เอาว่าโคตรเอาคุณผู้ชม super win ไป402 บาทอ้าวแหวงไม่ถึง <laughs> โอ้โหขาย50 บาทคุณผู้ชมยังไม่ถึงก็ไปต่อนะคุณผู้ชมมา แม่นึกว่าจะถึงซะแล้วคุณผู้ชมนะนึกว่าจะได้ปิดคลิปเร็วนะปรากฏว่าก็ ฟรีซะอย่างนั้นล่ะครับผมนะจังหวะนี้ โอ้โหเมาส์อยู่ที่ตรงนี้ก็เอาตรงนี้แหละนะคูณ3มาโถนะคุณผู้ชมถ้างั้นก็เอาตรงข้ามกับคูณ3แล้วกันนะ9ทีว่ะนะ9ทีแบบคูณ3ส่งเราไปให้ถึง 1,200 เอาละครับไปนะคุณผู้ชมมา 1,200 รอเราอยู่อย่าบอกไม่ถึงนะ <laughs> เออ thank you นะถึงแน่นอนอยู่แล้วนะคุณผู้ชมนะจังหวะนี้ นะเอาอะไรมาไม่ถึงนะ มาดูซิว่าจะได้ของแถมติดไม้ติดมือหรือเปล่า ยังไง แม่เกลือซะเกินนะ เข้ามา <laughs> น้อยจังนะคุณผู้ชมอะไรจะถ่อมตัวขนาดนี้ <laughs> เอา หมดคำจะพูดนะคุณผู้ชม โอ้แล้วก็ส่งเราถึง 1,200 จริงๆครับคุณผู้ชมนะ มาเอามา800กับ 1,200 กำไรวันนี้ก็คือ404 บาทนั่นเองคุณผู้ชมนะโอ้ยเอาแล้วนะกำไร404 บาทก็เอาแล้วนะคุณผู้ชม วันละ เท่านี้นะคุณผู้ชมลองบวกดูนะถ้าทำได้แบบนี้ทุกวันนะโอ้โหเดือนหนึ่งก็ได้เยอะอยู่นะคุณผู้ชม <laughs> ใคร นะเล่นเนี่ยเล่นสล็อตเนี่ยเล่นให้รู้จัก limit นะคุณผู้ชมนะอย่าไปเล่นโอ้โหกะหวังรวยกะซื้อ Lamborghini เลยนะโอ้โหใจเย็นนะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้ด้วยแล้วกันนะเจอกันใหม่บายแม่สุดจริง